คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ทั้งสี่พระนางหรือว่าสี่ตน ผู้ขาชื่อนางรัตนาอุปชีวะ หรือว่าพร้อมกับไฟฟ้าบริวาร ผู้เพิ่นมื้อนี้ผู้ขา ได้นำทำตามสัญญาของงวดที่ผ่านมาเด้อบัดนี้ ลูกหลานได้นำของมาเซ่นไหว้ให้กับท่านแล้ว ก็ขอให้พ่อปู่จอมปลวกเงินล้าน หรือว่าแม่ตะเคียนทอง ให้ท่านได้จง ได้ให้โชคให้ลาภลอย ให้กับไปฝ่าบริวารของงวดสิฮอดนี่ขอให้ได้ปังๆ ขอให้ได้ เฮขอให้เพิ่นได้ มีโชคมีลาภลอยทั่วราชอาณาจักรด้วยเถิด
น้ำน้ำ
คือข่อยแท้แม่ แม่ใจอยู่หมอหมองเลย
ใช้ถูกสั่นเนี่ย ถูกสั่นก็อยู่หันไกลไป
มันเว้าตรงๆเด้อค่ะแม่ล่างขอแกงข้าวก็เนาะบอกสิบอกกับลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะทั่วโลก สถานที่อยู่หม้องนี้เนาะค่ะแห้ง แห้งมากเลยค่ะ แห้งกว่าที่แม่ล่างไปทำพิธีทุกๆที่เนาะค่ะ เพราะว่า อยู่ที่หลักกิโลก็บ่แห้งปานนี้เนาะค่ะ เพราะว่า เจ้าที่เจ้าทางอยู่หม้องนี้ภูมิเพิ่นเนาะค่ะ แห้งแห้งอีหลีเนาะค่ะ จนแม่ล่างบางครั้งเนาะ เหยียบย่ำเจ้าของไว้บ่อยู่เด้อค่ะ เพราะว่า นี่เนาะค่ะ ถึงว่าเนาะเป็นตำนานอีหลีค่ะ อิทธิฤทธิ์ของเพิ่นเนาะค่ะ กับสิ่งที่เฮาบ่เห็นเพิ่นแต่เพิ่นเห็นเฮาเนาะค่ะ ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เนาะค่ะ กับในสิ่งจั่งซี้เนาะค่ะ แม่ล่างขอภาวนาเนาะค่ะ งวดสิฮอด ก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาเนาะ ที่เพิ่นหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาครูเพิ่น ได้มาร่วมเป็นสะพานบุญกับแม่ล่างเนาะค่ะ แม่ล่างก็ขอขอบพระคุณเพิ่นได้หลายเด้อค่ะ ที่เพิ่นได้มาร่วมเป็นสะพานบุญกับแม่ล่างเนาะค่ะใต้บนก็มีเนาะค่ะครูเพิ่นบนไว้เนาะ แม่ล่างก็ขอภาวนาเนาะค่ะ ของวดสิมา ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะ เพราะว่า พ่อปู่ หมดจรินนคราชเนาะค่ะ หรือว่าแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะ หรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมเฮาหรือว่าพ่อปู่ตะไซเนาะค่ะ เพิ่นว่าให้แม่ล่างว่า งวดสิมาเพิ่นอยากเสียงดังก้องกังวานไหมค่ะ เพิ่นว่าอยากได้กลองยาวเนาะค่ะ แล้วก็นางรำเนาะ แล้วก็ชุดของแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะ แล้วก็เป็นดินของหลวงพ่อปู่อุดมเด้อค่ะ เพราะว่า สถานที่ของอยู่ที่บ้านของแม่ล่างเนาะค่ะ ที่เป็นศาลเนาะ เพราะว่าเวลาฝนตกลงมาเนาะค่ะ กะเข้าบ่ได้เนาะค่ะ สถานที่ตรงนั้นเนาะ แม่ล่างก็เลยอยากให้เนาะค่ะ สำหรับกับสายบนเพิ่นคือคงสิฮู้เนาะค่ะ แม่ล่างก็ขอภาวนาเด้อค่ะ ขอภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเนาะค่ะ หรือว่าภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่ณสถานแห่งนี้เนาะค่ะ ขอให้เพิ่นได้เปิดเนตร เปิดทางเนาะค่ะ เบิกบุญเนาะค่ะ ให้เพิ่นได้ ให้โชคให้ลาภลอย ให้เสียงดังก้องกังวานสมกับที่ว่าเพิ่นอยากได้เนาะค่ะ กับสมกับที่ว่าเพิ่นอยากได้ศาลของเพิ่นเด้อค่ะ FC เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ศาลอยากได้เฮียนอยู่เนาะค่ะ ก็คือเป็นพ่อปู่ จอมปลวกเงินล้านของเฮาเนาะค่ะ หรือว่าพ่อปู่มุจลินนคราชเด้อค่ะแม่ล่างขอภาวนาสาธุสาธุขอให้เพิ่นจงได้สมหวังดังใจปอง ขอให้สมหวังเฮงๆปังๆค่ะสาธุ ข้ารู้ฝ่าพระหัตถ์ของเจ้าพระงาม เจ้าพระลำให้ถวายจะได้หรือไม่
ถวาย
สักพระครู่ก็ได้แม่นาง พ่อปู่ท่านก็พะแล พะแลดู ฝ่าพระหัตถ์ของเจ้าพระงามเหลือล้น กับบริวารของเจ้า
ก่อน
สวยงาม ให้พระคู่กับแม่นางคนนี้ได้ ถวายให้กับ พ่อปู่ของข้า
ไผของไผมีเพลง
บ่ล่ะมีเพลงเปิดขึ้นกับฟ้อนสองคนถ้าคนเปิดให้ฟ้อนสองคน
เพลง
เพลงอะไร
ล่ำแบบใดก็ได้ให้แต่
มีไหมกองยาวมีไหมกองยาว
กองยาวอีหล่าบ่มีบ่กองยาวเฮา
หาคนลำเป็นคู่อีกคนหนึ่งเด้อ
จ้าให้ผู้ช่วยนี่ล่ะ
เพราะวันนี้เป็นฤกษ์ดีภูมิเจ้าที่ก็เปิดให้กับพวกเจ้า
ลำไม่นานหรอก
ข้าวเดียวตรงนี้เจ้า
มีปัญหา
พระลำ ไม่ต้องพระนานก็ได้แม่นาง
ลุกขึ้นมาถ้ามาล่ำ
เราเป็นเพื่อนคนไหนลำก็ขอ
มีเปิดเพลงให้ฟังบ่มีเพลงเปิดเพลงกองยาวเวลา อันนี้ดี
ผู้ใดมีเพลงก็เปิดว่า
มีครับมีใจเย็นๆครับกองยาวเด้อ กองยาว
ลำจองเอาไปก่อน งวดหน้าจะเอาของจริง จำนี่ก็โตเป็นๆแล้วแหละ ม่วนอยู่
โสดไหม
พ่อนะไม่ต้องหมดเพลง
เดี๋ยวถือน้ำมันน้ำไหม
ก่อนไม่เอากองย่างมาเลย
สิเอาถวายเพิ่น
เอามีดอดติ
ไม่ขออันใด
ยังว่าเพิ่นอยาก
ขอให้ไฟฟ้า
แลนไว้ไว้แลนไว้ไว้
จงได้
ใส่ละผู้เรียน
กันทั่วลาอาณาจักร
แกะเอายากเหรอแกะยาก
แล้วคนอ่อนหวาน
แกะยากเลย
แล้วคนอ่อนหวานแล้วเลยบอกคอย
ไก่ก่อน
เบาคอยเบายังไงเพิ่น
ก็สวย
คนงามเนาะ มันเป็นคนงามเด้อ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ชื่อเสียงเรียงนามของปู่ก็คือพ่อปู่มุจลินนะคะ
พ่อปู่มุจลิน พ่อปู่มุจลินเด้อค่ะ
เลี้ยงกับปู่อุดมอุดมอุดมก็แมนมอเตอร์ไซค์ก็แมน
พ่อปู่มุจลินเนาะเบาเสียงคอยเด้อ
พ่อปู่จะเสวยตั้งแต่เป็นน้ำผลไม้ นะ
ปูนักขราชเตโชนะนะจะเอิ้นปูนักขราช
ปู่จะชอบเสวยเป็นน้ำผลไม้อย่างเดียว อย่างอื่นปู่ไม่เอา โชคลาภลอยของงวดจะถึงนี้ปู่ไม่ขออะไร ปู่แค่อยากจะได้ปราสาทของ
จ้าขอให้จะได้นะคะได้โชคได้ลาภ
แล้ว
ได้สร้างให้
ไฟฟ้าบริวารใช้เงินสั่งให้
ปากกา
ปากกาเนี่ยเป็นยังไง
ปากกา
เอานะครับตอนนี้นะครับแม่ตะเคียนนะครับ ก็ได้ลงมาจาก
สามตัวสามตัวตรง
เลข
นี้
มารอลุ้นกันนะครับ
พ่อปู่
กระดาษไงไหมอ่ะกระดาษไง
ชัดใจเลยนะครับของชุดนี้มา กระดาษ
จอม
กระดาษ A3 เลย
ที่เทียนหลังเมื่อกี้ก็คือเป็นแม่ตะเคียนทองนะ แต่อันนี้ ปู่ คือพ่อปู่จอมปลวก หรือว่าเป็นพ่อปู่มุจลินนาคราชนะ
พ่อปู่มุจลินค่ะพ่อปู่มุจลิน
โชคลาภลอยของปู่งวดจะถึงนี้ ให้พวกเจ้า ที่อยู่สถานที่ในแห่งนี้ ให้ได้เสียงดังกองกังวาน แล้วก็ให้ใช้เทียนสะให้แก่แก่
382 0 4
604
04 07
04 07
06
ถ่ายเอา
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวให้ถ่ายให้จ้ะ
ถ่ายเอา
เดี๋ยวได้ถ่ายเดี๋ยวได้ถ่าย
ก่อนครับเดี๋ยวท้ายจะได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน ใช้สมาธิก่อนยังหลังยังออก
04 แล้วกัน
ตายอยู่ตาย
ขอโปรดขออภัยเสียงดังก้องกังวาน ให้ใช้เทียนสาย
จะเริ่มไม่เหมือนกัน เอ้า เดี๋ยว
382
ดูว่า
6
คุณจะเห็นเป็นตัวอะไรนะครับ มาดูกันเลย
04 07 06
นี่งวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้เด้อนี่พี่น้อง โอ้
ย อย่าดื้อที่เรา
เสียงไว้ แม่เสียงมันบ่อยู่ให้นะครับ เอ้า 382 604 07 06 07 เนาะ
382
เอาผู้ใดมักตำไหน มักตัวใด จดกัน โอ้ คุณแม่ คุณแม่จดแล้ว คุณแม่จดแล้วครับ จดแล้ว คุณนี่พร้อมแล้ว พร้อมบวกเลย ยายพร้อมบวกแล้ว ยายพร้อมบวกแล้วเนาะ ยายเนาะ พร้อมแล้วนี่ อันนี้ขาประจำ ลูกศิษย์ประจำว่าซั่น ไปไสก็ได้ทุกงวดว่าซั่น งวดที่แล้วนี่ก็ได้ไปหลายเติบอยู่นะ
ไปเติบ